สวัสดีครับรายวิชาเภสัชกรรมไทย 4 นะครับ วันนี้เราก็มาสาธิตการทำยาแคปซูลนะครับ ยาแคปซูลโดยใช้เครื่องกึ่งอัตโนมัตินะครับ การผลิตยาแคปซูลเนี่ยทำได้หลายรูปแบบนะครับ อาจจะเป็นบรรจุมือนะครับ โดยใช้เป็นอะคริลิกหรือไม้นะครับ เป็นสมัยก่อน ดึงตัว body กับ cap ใส่ทีละอันนะครับ แล้วก็มีแบบนี้เป็นแบบกึ่งอัตโนมัตินะครับเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็เป็นพวกอัตโนมัติเลยเทตัวแคปซูลเข้าไป แล้วก็ใส่ผงยาเครื่องก็จะทำงานเองนะครับ ตัวนี้เป็นการทำงานแบบเบื้องต้นนะครับ กึ่งที่จะเป็นแบบอุตสาหกรรมเล็กๆ ส่วนใหญ่รพ.สต.หรือโรงพยาบาลที่มีแผนกแพทย์แผนไทย ก็จะมีเครื่องลักษณะนี้อยู่นะครับ หรือถ้าเป็นคลินิกนะครับ แพทย์แผนไทยแพทย์แผนประยุกต์ ก็จะเป็นอาจจะเป็นแบบเล็กกล่องไม้นะครับ หรือเป็นอะคริลิก อันนั้นแบบอย่างง่ายนะครับ โอเคครับ เราจะมาประกอบกันนะครับ มาดูหน้าตานะครับ ก่อนที่จะประกอบเครื่องนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัว อัดนะครับ ตัว compress นะครับ มีตัวก้านหมุน ตัวนี้ก้านหมุน นะครับ เดี๋ยวผมขยับก่อน โอเค นี่นะครับ ที่นิ้วผมชี้นะครับ มีก้านหมุนบีบอัด ให้ตัวแท่งอัดเนื้อยาลงตัว body นะครับ ตัวนี้นะครับ โยกจากด้านข้างมาอัด แล้วตัวนี้นะครับ ยกขึ้นมาตัวนี้เป็น cover นะครับ สำหรับอัดไปแล้วนะครับ ปิดตัว cover ลงแล้วก็ดันตัว body เข้านะครับ ตอนนี้ก็จะปิดตัว cover ไม่ให้กระเด็นออกนะครับ ตัว cap มันนะครับ เขาเรียกว่า cover นะครับ ด้านนี้ก็เป็นคันโยกนะครับ คันโยก ตัวนี้นะครับคันโยก ดันลงนะครับ ดันไปด้านหน้าเพื่อที่จะดันตัว body อัดขึ้นมานะครับ มีคันโยกด้านนี้นะครับ ยังไม่ประกอบเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้เป็นตัวล็อก body นะครับ เพื่อจะดึง cap ของแคปซูลออกนะครับ แยกจากกัน นะครับ การประกอบนะครับ เวลาเราใช้งานเสร็จเราจะทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ปัดฝุ่นเช็ดให้แห้งนะครับ แล้วเราก็จะมาประกอบ ส่วนแรกที่เราจะประกอบก็คือ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว base นะครับ ตัว base plate ก็คือตัว plate ที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีตัว เดือยนะครับ โยกไปโยกมา ตัวเดือยนี้นะครับหันเข้าหาตัวเองนะครับหันเข้าหาตัวเองแล้วก็ใส่ลงไปเลยตรงๆนะครับ ใส่ลงไปเลยเอาตัวที่เป็น เดือยตัวนี้นะครับหันเข้าหาตัวเองให้ตรงมันจะมีช่องนะครับ มันจะมีช่องอยู่ ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วเพจอีกตัวหนึ่ง นะครับ มีขา นะครับมีขาตัวนี้ มีหลุมนะครับมีเลข นะครับเอาด้านที่มีเลขเข้าหาตัวเองนะครับ เอาด้านที่มีเลขเข้าหาตัวเอง แล้วก็ประกบลงไป ก็มีช่องนะครับ ตัวเบสมันจะมีช่อง เล็กๆนะครับมีช่องเล็กๆมีรูตรงนี้ จะประกบกันก่อนก็ได้นะครับเอาขาใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ ประกบเข้าไปแบบนี้ ลำดับต่อไป เราจะใส่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ นะครับเป็นแผงแบนๆนี้นะครับ ตัวแผงนี้จะเป็นตัวล็อกเป็นเพจล็อก body ของแคปซูลนะครับ เราจะเอาด้านรูนี่ครับนะครับเอาด้านรูนี้เข้าหาตัวผู้ผลิตนะครับผู้ทำนะครับถ้ารูชี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าผิดนะครับ หันเข้ามาจะเห็นตัววงกลม นะครับสองวง สองวง เห็นนะครับไกลไปเนาะ โอเคนะครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป แล้วตัวสุดท้ายนะครับ เป็นแผงปิดนะครับ แบนๆแบบนี้หันเลขหนึ่งเข้าหาตัวเราเหมือนเดิมนะครับ หันเลขหนึ่งเข้าหาตัวเราเหมือนเดิม นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัว นี่ครับคันโยก ตัวล็อก body แคปซูลนะครับ ใส่เข้าจากด้านล่างนะครับจะมีเดือยอยู่นะครับเอาใส่ จากด้านล่างขึ้นมานะครับใส่จากด้านล่างขึ้นมา ก็มีตัวน็อต นะครับใส่หมุนเข้าไป ตัวน็อตใส่เข้าไป โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็หมุน น็อตนะครับ เราก็จะหมุนน็อตประกบเข้าไป ใช้ไขควง พอประกอบเสร็จนะครับแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ เช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูโยกได้ นะครับ เช็คความพร้อม งัดขึ้นมาดูนะครับดูว่ามัน ล็อกไหมนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับ นี่แสดงว่าใช้ได้นะครับ ล็อก body คลาย body ล็อก body คลาย body ถ้าเป็นตัว คันโยกด้านนี้ก็ดันตัว plate bottom plate นะครับ เพื่อดันตัว body ขึ้นมา โอเคแน่นดีไม่หลุด เราก็จะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาเรียกว่า เครื่อง เรียงแคปซูล นะครับเมื่อก่อน เราจะต้อง ตัวนี้นะครับ เอาแคปซูลเนี่ยใส่ทีละเม็ด เข้าไปในเพจ นะครับ loading plate ตัวนี้เป็น loading นะครับ loading tray loading tray นะครับ ใส่เข้าไป ใส่ ถ้าตัว loading tray เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ก็ใส่ทีละเม็ดทีละเม็ด นะครับเมื่อก่อนอาจจะช้า ปัจจุบัน เขาก็มีเครื่องนี้มาช่วยให้ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับช่วยให้ประหยัดเวลา โดย เราเอาแคปซูล นะครับเทลงไปไม่ต้องนับเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้เราต้องนับแล้วก็ใส่เข้าไปครบหรือยังแต่ถ้าเป็นตัวนี้ เราก็เอาแคปซูลเตรียมไว้ นะครับไม่ต้องนับจำนวนเสร็จแล้วเอาตัว loading tray เนี่ยมาใส่นะครับด้านล่าง นะครับดึงลิ้นชักออกมา ดึงลิ้นชักออกมา เดี๋ยวผม ถ่ายเป็นภาพนิ่งมุมท็อปให้ดู ใส่ลงไป นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เอาด้านเลขเข้าหาตัวเองนะครับ มีช่องว่างแบบนี้อยู่นะครับ ก็ใส่เข้าไปดันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแคปซูล นะครับเอาตัวแคปซูล เทลงไปเลยไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นตัว body หรือ cap นะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเป็นตัว body หรือ cap เทไปแบบนี้เลย มันเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับต้องมีการช่วยเขาบ้าง เร็วมาก ลงมาแล้ว ยาวหน่อย ลองดูเป็นยังไงบ้าง ลงทุกหลุม เดี๋ยว insert ให้ดูนะครับภาพมุม top นะ ตอนนี้ก็ง่ายละทีนี้ ถ้าเรามีตัว loading tray กี่อันนะครับเราก็มาใส่มันก็เป็นงานที่ต่อเนื่องนะครับ ก็ประหยัดเวลามากขึ้นนะครับเอามาพักไว้ก่อน ถ้ามีตัว loading tray ก็มาใส่เพิ่มได้แล้วก็ทำนะครับแบ่งกันงาน2คน กำลังดี โอเคนะครับ ด้วยน้ำหนักเนี่ย นะครับด้วยเครื่องเนี่ยมันจะทำให้ตัว body เนี่ยลงไป แคปซูลเนี่ยมี2ส่วนนะครับส่วนที่ใส่ยาเขาเรียก body ยาอัดลงไปแล้วก็ตัว cap ประกบนะครับจะสั้นตัว body จะลึกเล็กกว่าแล้วก็ยาวนะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้ นะครับ แล้วเราจะทำการแยก body กับ cap ออก แยก body กับ cap ออกจากกันนะครับเอายกตัว compress ขึ้นนะครับ ยกตัว compress ขึ้นดูที่ คันโยกนะครับ ดูที่คันโยก นะครับถ้าคันโยกมาแบบนี้มันจะไม่ลงนะครับเป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวมันดัน รูมันเล็กแล้วก็ทำให้มันกลมๆนะครับทำให้เป็นรูโล่งๆแบบนี้พอเป็นรูอย่างนี้เสร็จแล้ว พอมันเป็นรูกลมๆรูไม่เล็กแล้วก็เอาตัว loading tray ที่มีแคปซูลอยู่แล้วนะครับจากเครื่องเรียง กึ่งอัตโนมัติเมื่อกี้นะครับหันตัวเลขนะครับที่เพลทเนี่ยจะมีตัวเลข เป็นเบอร์นะครับเบอร์0เบอร์1เบอร์2ก็แล้วแต่ในรุ่นนี้เป็นเบอร์1นะครับ หันหมายเลข1เนี่ยเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปให้ขาให้มันตรงรูนะครับ ขาให้ตรงรู นะครับขาให้ตรงรู ใส่ลงไปแล้วก็ ใช้ นะครับ spatula หรือตัวเกลี่ยนั่นแหละ spatula นะครับเหมือนเราทำขนมอะ กดลงไปด้วยนะครับให้มันลงให้ดีนะครับ ตัวนี้ต้องคันโยกเนี่ยต้องดันขึ้นนะครับถ้าคันโยกมันดันจะ กดลงไปมันจะดันตัว body ขึ้นมานะครับเราต้องดึงคันโยกกลับหาตัวเองนะครับแล้วก็ ใช้ spatula ค่อยๆเกลี่ย นะครับเสมอกัน แล้วเราก็จะโยก นะครับ แล้วเราก็จะโยกคันโยก ไปทางซ้ายมือนะครับห่างออกจากตัวเครื่องนะครับโยกเพื่อล็อก body นะครับ ถ่าย top view โยกคันโยกไปเพื่อล็อก body ให้ตึงมือนะครับอย่า ดึงไปเยอะนะครับอย่าโยกไปเยอะมันจะทำให้ body แตก ให้ตึงมือนะครับ พอตึงมือเสร็จเราก็จะดึง นะครับ loading tray ขึ้นมานะครับพอเราดึงเสร็จเนี่ยตัว cap จะติดมากับ loading tray นะครับ ตัว cap เขาจะติดขึ้นมา ถ้าบางตัวไม่ติดแล้วก็ค่อยมาดึงอีกได้นะครับถ้าบางตัวมันยังติดที่ tray อยู่ นี่ ก็มีบางตัวนะครับ ก็มีบางอันที่ยังติดอยู่นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ บางตัวที่ยังติดอยู่แล้วก็ดึงนะครับถ้าเครื่องมันดีๆมันแน่นอยู่มันก็จะ ติดหมดนะครับตัวนี้ก็จะมีบ้างนะดึงออกมาหน่อย ดึง body ออกมาแล้วก็ใส่รูที่ว่าง ดึง body ออก ใส่ลงไป เครื่องนี้นะครับ150แคปซูลนะครับ body มาอยู่ที่ loading tray แล้วพักไว้ ปลดล็อก นะครับเราจะคลายล็อก body นะครับ คลายล็อก body ใช้ spatula หรือตัวเกลี่ยนะครับ กด ให้ตัว body ลงไปในหลุมนะครับ กดลงไปเลย กดลงไปแล้วนะครับ กดลงไปแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว กันไม่ให้ยาหกออกจากตัวเครื่องนะครับ เป็นตัว ป้องกันไม่ให้ยาหกแล้วก็ใส่เข้าไปจะมีตัวเดือยอยู่ด้านบนนี้นะครับ ตัวเดือยนี้หันออก นะครับหันออกมันจะมีด้านถาดกับด้าน ตัวฐานเป็นกำมะหยี่นี่นะครับเอากำมะหยี่ลงด้านล่างติดกับเครื่อง เอาด้านเดือยนะครับเดือยตัวนี้ เสียบเข้าไปกับด้านหน้านะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอมุม top ให้ดู นะครับด้านเดือยตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเอาด้าน tray ตรงนี้ขึ้นมานะครับ Loading Power ตอนนี้จะเป็นตัวใส่ป้องกันผลยาไม่ให้หกออกจากเครื่องนะครับ ใส่ลงไป เราก็จะนำผงยา นะครับวันนี้เราจะตัวเครื่องนะครับ150แคปซูลเราจะใส่แคปซูลละ300มิลลิกรัมแล้วก็ชั่งคำนวณมานะครับผงยาให้พอดีนะครับ คำนวณผงยาให้พอดีแล้วเราก็เท ผงยาลงไป เทผงยาลงไปนะครับ ใช้ spatula เกลี่ย นะครับใช้ spatula เกลี่ย การถ่ายทำวันนี้อาจจะเป็น contaminate หน่อยนะครับเพราะว่าหยิบอุปกรณ์หลายอย่าง นะครับ top view เกลี่ยให้ลงรู เกลี่ยให้ลงรู ถ้าเต็มแล้ว ถ้ายาเต็มแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักนะครับแล้วก็อัด เกลี่ยแบบนี้ ถ้ามันเต็มแบบนี้แล้วนะครับ ถ้ามันเต็มแล้ว ให้เต็มก่อน ถ้าเต็มแล้วเราก็ขึ้นมาพักนะครับมันจะมีโซนพักของเขาอยู่ พักไว้ แล้วเราก็เอาตัวยก ตัว compress นะครับตัวบีบอัดเนี่ย ลงมานะครับ ลงมาเสร็จแล้วเราก็ล็อกเขาไว้มีตัวล็อกเนี่ยดันขึ้นมานะครับ ล็อกไว้ นะครับแล้วก็หมุน คันโยกตัวนี้นะครับหมุน เข้ามา ให้บีบ นะครับให้บีบเข้า ถ้าเป็นสองมือต้องจับไว้อย่างนี้นะครับ ดีว่ามือเดียวถ่ายยาก บีบแน่นแล้วคลาย ยกตัวแท่งอัดขึ้นคลายยกตัวแท่งอัดขึ้นปลดล็อก นะครับปลดล็อกแล้วก็ยกขึ้น เห็นไหมครับยาก็จะถูกบีบอัดลงไป เราจะทำอย่างเงี้ยจนกว่ายาที่เราชั่งคำนวณมาแล้วให้หมดก็แสดงว่า ทุกแคปซูลได้บรรจุลงไปแล้ว300มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อัดลงไปเรื่อยๆ spatula ชื่อเพราะไหมครับ spatula อัดไปอีกรอบนี้ไม่ได้มี top view ให้ดูแล้วนะครับ ใช้2มือแบบนี้เอาหมุน อัดลงไปเหมือนทำปลาหมึกเลยนะ อัดลงไป ตัววางนี้มันโยกได้ดันไป แบบนี้ดันมาดันขึ้นอย่างนี้นะครับ พอดันเสร็จแล้ว เราก็ถอนกำลังออก คลายเกลียวยกตัวแท่งอัดขึ้น แท่งอัดขึ้นแล้วปลดล็อก ยกขึ้น เป็นไง ถ้ามีความชำนาญนะครับ150แคปซูลเนี่ยใช้เวลาประมาณ15-20 นาที และเป็นเครื่องกึ่งอัตโนมัติเครื่องใหญ่นะครับ หรือเครื่องอัตโนมัติพวกนั้นก็จะได้เยอะนะครับ ทำได้จำนวนมากๆนะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ อันนี้เราทำแบบโรงพยาบาลขนาด30เตียง โรงพยาบาลขนาดกลาง หรือทำในคลินิกของเราเอง เพื่อปรุงยาสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายของเรานะครับ ปรุงยาเฉพาะรายของเรา ถ้าไปเห็นตามร้านยาจีนร้านอะไรต่างๆเขาก็ยังมีแบบไม้คลาสสิกอยู่นะครับ บางร้านเขา มีเครื่องบดเล็กๆปรุงยาเสร็จก็บด หรือพวกยาจีนแพงๆหน่อยที่ผมเห็นตามร้านนะครับที่เรา ลองสังเกตดูนะครับพวกร้านดังๆก็จะมี ก็มาบดแบ่งใส่แคปซูลนะครับ ยาจีนที่ดังๆจำชื่อไม่ได้ รอบสุดท้าย หมุนลงไป ปึ๊บ ให้พอตึงมือนะครับ แน่นแล้วถ้าอัดแน่นเกิน body แตก ครบแล้วรอบนี้ พอครบแล้วนะครับแล้วก็ตรงดึงตัว cover ตัวนี้ออกนะครับ ดึงออกแล้วเราก็เอายกตัว cap ที่เราถอดพักไว้นะครับมาประกบ ดูด้านตัวเลขดีๆนะครับอย่าใส่ผิดด้านนะครับเดี๋ยวตัว body กับ cap ไม่ตรงกันทำให้แคปซูลแตกได้นะครับ เอาด้านตัวเลขที่เป็น number ของแคปซูลนะครับหันเข้าหาตัวเองแล้วก็ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะยกตัว cover ตัวนี้ ยกตัว cover เข้ามาหาตัวเอง แล้วก็ดึงล็อกขึ้นมามันจะมีนะครับเดี๋ยวถ่าย top view มุมนี้ถ่าย top view ได้ ดึง cover ขึ้นมา แล้วก็ เอาตัวล็อกขึ้นมาล็อกไว้ นะครับขึ้นมาล็อกไว้ ล็อกไว้แบบนี้เราก็จะดันคันโยกนี้ไปด้านหน้านะครับ กดลงไปกดลงไปด้านหน้า จับตัวที่ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ดันไปเลยครับ1 2 3 body หายไปไหน อ้าวกริบไม่พอ โอเคนะครับ อ้าวมาแล้ว ถ่ายภาพให้ดู ถ่ายเป็นวิดีโอให้ดู นะครับ ถ่ายภาพนิ่ง ก็จะมาแล้ว นะครับมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับ เดี๋ยวเทเม็ดแคปซูลให้ดู คว่ำลงนะครับ คว่ำลง กดลงหน่อย กดลงไปกดลงไป ครับ ประกบกันแน่นเรียบร้อย ถ่าย top view จ้า ครับ นี่ก็เป็น ขั้นตอนง่ายๆในการทำแคปซูลนะครับเราจะเอาแคปซูลที่ได้เนี่ยเข้าไปเครื่องขัดหรือใช้ผ้าก็ได้ นะครับขัดตัวฝุ่นที่อยู่ที่เม็ดออกนะครับหรือถ้าสะดวกก็มีเครื่องขัดมันก็จะสั่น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 ก็จะไหลลงมานะครับแต่ถ้าเป็นเราทำที่คลินิกเราเองแล้วก็ใช้เป็นผ้าก็ได้ผ้า นะครับถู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 ผงยาเม็ดยาก็จะ ผงยาเป็นที่เป็นเศษก็จะหลุดจากตัวแคปซูลนะครับนี่นะครับสำหรับการทำแคปซูลด้วยเครื่องกึ่งอัตโนมัตินะครับก็ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับผมจะตัดต่อใส่ insert ภาพคำอธิบายเพื่อ ให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อัพลงนะครับทุกช่องทาง สื่อออนไลน์การเรียนการสอนในช่วงโควิดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขปลอดภัยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ